สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะคลิปเฉพาะสวัสดีปีใหม่นะคะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมมุมเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่ามุมความสุขของเรานะคะ เป็นมุมเล็ก ๆ ที่น่ารัก แต่เราก็ทำแบบด้วยความตั้งใจของเราและมีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ สิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำในสิ่งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมแต่ละมุมกันเลยนะคะ มุมนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ จะมีบ่อน้ำพุแล้วก็จะมีดอกกล้วยไม้ที่เราเลี้ยงไว้ในกระถางแบบนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปกันเลยค่ะ และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะ คิดสิ่งใดและก็หวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ตลอดทั้งปีนะคะเป็น FC กันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาชม และในกระถางเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ ที่เราปลูกเงินไหลมาด่างขาวไว้นะคะ อยู่ในกระถางขวดน้ำอัดลมค่ะ ตอนนี้เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะเขาน่ารักมากนะคะเขากลมกลืนไปกับดอกกล้วยไม้เลยละค่ะ เราใช้แบบแขวนใกล้เคียงกับดอกแคทลียานะคะ น่ารักมากเลยละค่ะ และก็อีกหนึ่งมุมเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ ที่เรา DIY ไว้นะคะ เราใช้ฝาครอบพัดลมนะคะ เอาเป็นที่แขวนต้นไม้ของเรานะคะ โดยเราใช้เดฟบ้าง ใช้ต้นบันไดเศรษฐีบ้างนะคะ บันไดเศรษฐีนะคะ เราก็ใช้ฝาครอบพัดลมนะคะห้อยแขวนเขาไว้แบบนี้ค่ะ รวมกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่น่ารักเป็นมุม DIY ที่เราใช้แบบประหยัดพื้นที่นะคะ ใช้พัดลมของเราแบบประหยัดพื้นที่กันเลยละค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่บ้านเราเป็นแต่มุมเล็ก ๆนะคะ แต่ว่ามีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ เพราะว่าชิ้นงานที่เราทำออกมานะคะ เป็นเกิดจากความคิดและก็การที่เราคิดและก็ create สิ่งที่เรามีนะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปกันเลยค่ะ และก็อีกหนึ่งมุมที่ชื่นชอบมากเลยนะคะคือบอนสีค่ะ เราชอบบอนสีเพราะว่าบอนสีของเรานะคะ เราชอบเขาตรงที่เขามีสีใบที่แตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์ค่ะ อันนี้เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ เราพื้นที่น้อยนะคะ เราไม่ค่อยมีพื้นที่เยอะ เราก็เลยจัดสวนแบบพื้นที่น้อย แล้วก็หาที่ห้อยแขวนเขาใต้ร่มไม้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่เราประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้สิ่งที่เหลือใช้อย่างเช่นขวดน้ำนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันอีกหนึ่งมุมเลยนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะที่เราทำที่ ปลูกสับปะรดสีนะคะ ปิดบังกำแพงที่เราไม่ได้ทาสีไว้นะคะ และเราตัดต้นวาสนาออกนะคะทำให้มีพื้นที่ว่างเยอะ เราก็เลยใช้ไอเดียที่เราตกแต่งนกนะคะ ตกแต่งนกของเรานะคะ มาห้อยแขวนที่ต้นวาสนาแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นนี้นะคะ นกของเราก็จะห้อยแขวนอยู่ที่ต้นวาสนาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็แต่งมุมเล็ก ๆ ไปเรื่อยๆนะคะ เรามีเวลาแล้วก็แต่งนะคะ เรามีเวลาจัดสวนตอนไหนเราก็มาแต่งมุมจัดสวนตอนนั้นค่ะ เราก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ แล้วก็แต่งมุมสวยๆไว้นั่งผ่อนคลายนะคะ ในวันที่เราเหนื่อยล้านะคะ กลับมาจากที่ทำงาน เราก็มานั่งมุมเล็ก ๆ แบบนี้เราก็จะได้มีความสุขกับมุมเล็ก ๆ ที่เรามีความสุขแบบนี้แหละค่ะ แล้วด้านล่างนี้นะคะ เราก็จะมีอโกนิมานะคะ แสงเงินแสงทองนะคะ มาตั้งอยู่ในกระถางสวยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารักเลยแหละค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะ คือหนึ่งมุมที่เราชอบมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่ทำให้เรามีความสุข และก็เป็นมุมเล็ก ๆนะคะ แต่ละมุมเป็นมุมเล็ก ๆ ทั้งหมดเลยค่ะจะทำให้เรามีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งมุมนะคะ ก็คือมุมอโกนิมานะคะ ที่เราปลูกเข้าไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เราตั้งไว้ดูมุมหน้าต่างห้องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คืออโกนิมาในวันแล้วก็มุมด้านหลังกำแพงด้วยนะคะ ที่เรา DIY ไม้ที่หักจากต้น มะนาวนะคะ แล้วเราก็มาแต่งด้วยสับปะรดสีที่อยู่ด้านหลังสุดนะคะ เราก็ได้มุมเล็ก ๆ แบบนี้เลยค่ะ เป็นมุมเล็ก ๆ ที่ทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะ ขอส่งความสุขให้กับ FC ทุกๆ คนเลยนะคะ และก็ทุกๆช่องค่ะ ที่เป็นกำลังใจและใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอดค่ะ และขอให้เพื่อนๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะค่ะ วันนี้มุมความสุขนะคะ อยากจะบอกว่าเพื่อนๆ FC ใหม่หรือ FC เก่านะคะ ที่กำลังทำช่องอยู่นะคะ FC ใหม่นะคะ ให้มีกำลังใจส่งกำลังใจให้เลยแหละค่ะ อยากจะให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขนาดไหนนะคะ ขอให้มีความขยันอดทนแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ความขยันความอดทนและก็ความสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ช่องของเราสำเร็จได้นะคะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ปีนี้ปี 2567 นะคะ หรือ 2024 ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ใครทำคลิปก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ และก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆ ช่องเลยนะคะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ